สวัสดีครับผมร้านสอเจริญแทรกเตอร์นะครับวันนี้เราจะมารีวิว รถแทรกเตอร์นะครับรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ รถคันนี้จดทะเบียนปีห้าแปด นะ ตอนนี้รอเล่มเอกสารจากคูโบต้าลิสซิ่งอยู่นะครับเพิ่งปิดงวดไป อันนี้เป็นรถเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ยางหน้า ท่อนคลัตช์ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วครั้งหนึ่งครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ น็อตตัวนี้ยังอยู่เดิมๆนะครับไม่มีการยกเครื่องลง ครับ น็อตตัวนี้ก็ เดิมนะครับ สีไม่เคยทำครับคันนี้เป็นสีเดิมๆมากับตัวรถ ไม่รั่วนะครับ ยางนี่เป็นยางหลังมากับตัวรถ เวทกลมนะครับไม่ใช่เวทดอกบัว เป็นตัวรุ่นใหม่อยู่สภาพยางก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ครับ ฝาไฮดรอลิกไม่เคยถอดครับ น็อตไม่มีรอย ซีลล้อไม่รั่วไม่ซึมนะครับ มีแตกตรงนี้นะครับแต่ก็เชื่อมดามไว้แล้ว นะครับทั้งสองทางเนื่องจากลูกค้าใช้รถคันนี้ในการลาก รถลากข้าวลากอ้อยนะครับ สวยเดิมมากเลยครับคันนี้ ยางหลังยังใช้ได้เยอะครับ กระทะล้อไม่แตกไม่ร้าว